สวัสดีค่ะสะใภ้เช็กต่างแดน in Czech ค่ะ วันนี้อุ๋ยจะพามาเดินเขาหรือขึ้นเขากันค่ะ เป็นเขาของประเทศสาธารณเช็กค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้บนเขาค่ะ สูงมากค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์หรือแผนที่ ที่เวลาเราเดิน เขาจะทำสีติดไปที่ต้นไม้ค่ะ ทำเหมือนเป็น อาร์ ซี อะค่ะ ไว้สำหรับเดินป่าเดินเขา ลมแรงค่ะ มีถนนสำหรับรถวิ่งด้วยค่ะ รถที่ไปซื้อวัตถุดิบข้างล่าง แล้วเอามาทำอาหารขายบนเขาค่ะ จะเป็นร้านอาหารบนเขาค่ะ เวลาคนเดินเขาก็จะได้แวะพักกินค่ะ ส่วนร้านอาหารบนเขาก็จะมีเบียร์ พวกน้ำอัดลม พวกน้ำผลไม้ โค้ก เป๊ปซี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหาร เป็นอาหารสำหรับคนเช็กอะค่ะ นี่ก็เป็นวิวตอนเดินค่ะ ข้างทางต้นไม้ วันนี้ สิบห้า องศาค่ะ ลมแรง แดดอ่อนๆ ลูกสาววิ่งตามพ่อเขาค่ะ วิวดีมากเลยค่ะ อากาศร่มรื่น ใบไม้แห้งค่ะที่ร่วงจากต้นไม้ ลมแรงมากค่ะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์บอกทาง แต่ถ้ามาคนเดียวไม่กล้ามานะคะ เดินมาถึงหินที่เกิดจากธรรมชาติแล้วค่ะ สูงมาก คนก็เยอะด้วย อ๋อ สำหรับปีนหน้าผา คนปีนหน้าผากันค่ะ ไปดูใกล้ๆฝรั่งเขาปีนหน้าผาค่ะ เป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ นู่นข้างบนคนหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างคนหนึ่ง คนเยอะค่ะ สองพ่อลูกกระเป๋าสัมภาระคนละใบค่ะ นี่สัญลักษณ์ที่ต้นไม้ใหญ่ สีเขียวค่ะ เดินไปก็หาสัญลักษณ์สีเขียวไป รากของต้นไม้ค่ะที่อยู่บนเขา รากใหญ่มาก นี่ค่ะต้นไม้ ใหญ่มากค่ะ สูงมาก สูงไปจนสุดนู่นไม่เห็นแล้วค่ะใบไม้บัง เดินต่อค่ะ ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ชันเป็นทางชัน เดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะ สองคนโอบสามคนโอบ สูงมากค่ะ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหนี่เห็นชัดมากเลย สูงมาก สูงแล้วต้นใหญ่ด้วยนะคะ เดินต่อค่ะ ตอนนี้อุ๋ยยืนถ่ายจากที่สูงค่ะ ถ่ายลงไปข้างล่าง เห็นไกลๆนู่นเป็นเนินเขาค่ะ อยู่ไกลมาก นี่เป็นเห็ดที่ติดอยู่กับต้นไม้ค่ะไม่รู้เป็นเห็ดอะไร อันนี้ก็เป็นบ้านพักเหมือนกระโจมเอาไว้พักสำหรับเวลาเดินมาเหนื่อยอะค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกทาง กี่กิโล ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกค่ะ ว่าสีแดงสีเขียว ไปซ้ายไปขวา ไปตรงไหน พื้นและพื้นที่แต่ละพื้นที่ชื่ออะไร ตอนนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางเดินมาเดินสีแดงแล้วค่ะ พอมีคนมาเดินเหมือนกัน นี่ก็มาถึงสถานที่ที่เขาปิ้งไส้กรอกกันค่ะ นี่พวกฝรั่งก็มาปิ้งไส้กรอกกัน เขาจะมาแวะพักกัน แล้วเขาก็จะมาปิ้งไส้กรอกกินที่นี่
Bude problém.
เดี๋ยวดูนะ จะพาพาไปดูแบบใกล้ๆดิ นี่เห็นไหม นี่แหละ เวลาเขาเดินเขาแล้วเขาก็จะมาย่างกินค่ะ
Hele, tvůj veganský burger kouká do toho mýho, tak si dej pozor.
เดี๋ยวดูวิธีนะคะ นี่คือไส้กรอก
Když to jsem říkal, že tady bude oheň.
Bez chuti.
Hej. Chcete s ním nějak, ne? Nějak vám to...
Budeš na YouTube, jak to kráješ.
Dej mi to prosím já.
Když tak tamhle je ještě
To musí být všecko.
Je tam poleno? Jo.
Jo.
Není velký?
Tak možná, myslím, že ne, ale tady bude opíkat dost dlouho. Ono je takový jakýsi ztroutněný.
Doufám, že nám to tam nespadne.
เสียบไม้ค่ะ
Ale ať ti ten tvůj masový buď vykape na ten můj.
Prohodíme?
Tak.
แล้วก็เอาไปย่างค่ะ
Chceš ho píkat? Tak kdo bude dělat ten kruh?
เป็นแบบนี้ค่ะ
Mokré.
จะมีเหมือนเป็นฝาครอบใหญ่ค่ะ แล้วก็มีปล่องควัน ปล่องควันให้ควันออกไปข้างนอก ข้างบนค่ะ
Jo,
Nějaký dřevo musíme.
Sportuje to
Jo?
město.
Abys nezabloudil.
Je!
Teďka si to omastila tím.
Tak to je kolize teďka.
Je, je vohni.
Ne.
Tak to tam máš rovnou na dva.
Ne.
Jo, to je...
ลมแรงค่ะข้างนอก
Co? A to to jako jo.
Voní až sem.
Ještě tam nahoře, to je.
ย่างแล้วค่ะ
Už to, vy jste šli z Koryča, z náměstí.
Jo.
Ano, jo.
Už tam z nás viděl, nebo?
อาหารมื้อเที่ยงค่ะ สำหรับ เดินเขา
Ty vole. Tady skutečně je můj bůst. To je tady. Hmm. Cože jsi bůst nebo co? Bába je bůst.
Tak díku.
Tady všichni fotí a já tady opíkám.
อืม มีไม้ขีดด้วยค่ะ แล้วก็มีกระทะ
Jo, tam jsme.
ข้างนอกลมแรงมากค่ะ หนาวตอนนี้ ไม่มีแดด เวลามาเดินเขาก็จะมีแผนที่ค่ะ ให้เราดูว่าตรงไหนบริเวณไหน รถเยอะค่ะ คนจะมาช่วงบ่าย นี่ค่ะแผนที่ สองคนพ่อลูกแกล้งกันค่ะ ต้นราสเบอร์รี่ค่ะ ขึ้นอยู่ข้างทางในป่า เยอะมาก ทั้งนั้นเลยค่ะ ยาวไปเป็น ทั้งหมดนี่เลยค่ะเนี่ย